เพลงของพี่สาวแสนสวยของแคทนะคะ Dancing Queen of Thailand นะคะพี่ตีนานั่นเอง ลองดูนะคะ ถ้าอยากจะไปเที่ยวก็ยกมือขึ้นกันหน่อย อ้าวอ้าว
ใครจะไปยกมือขึ้น
ไปด้วยกันนะ ไป เธอพอฉันไปกับเธอนะ ที่เธอ ฉัน ไม่เอาเลย บอก ขอบคุณค่ะ เวลาช่างผ่านไปเร็วมากเลยนะคะ
ตีสแนร์เบาๆหน่อยเจ้าของเขามายืนดู
ลุง ลุงมีปัญหากับมือกลองอีกแล้วเหรอ
ผ่านหรือผ่าน
ฮะ อะไรนะ สำหรับวันนี้นะคะรู้สึกสนุกสนานมากๆนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่มีความสุขเช่นกันนะคะ
ถ้าแซ่ไม่คายนะ
อยากจะขอบคุณทุกๆคนสำหรับกำลังใจที่ให้แคทในค่ำคืนนี้นะคะ
ต้องหาอะไรรัดไว้
Happy Chinese New Year นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ
เอาแหวนมาลองได้
มาที่นี่ก็ขอให้รวยรวยรวยนะคะ รวยแล้วอย่าลืมกลับมาแบ่งกันบ้าง รอเลยรอเลยขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็สิ่งที่สำคัญขอให้ทุกคนมีสุขภาพ ที่แข็งแรงนะคะ สำคัญจริงๆเลยน่าสำหรับวันนี้เรามาสนุกกันต่อกับเพลงสุดท้ายของแคทแล้วนะคะแต่ว่า ก่อนที่จะร้องเพลงนี้เนี่ยนะคะมีท่าประจำ เนี่ยเป็นท่าที่ง่ายมาก เจ็บท่าอะไร ติ๊กตักติ๊กตัก ท่าอะไร เนี่ยท่าไม่ใช่ No ไม่ใช่ เมื่อกี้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 ท่าอะไร ถูกท่าท่าเป็นไงท่าเป็นอ่ะถูกหนึ่ง นี่ถูกต้อง ชอบนะเนี่ย ไม่ใช่ ชอบ อย่าเด้ เอ้ย เดี๋ยว ต้องซ้อมท่าเลยนะคะก่อนอย่าเพิ่งซ้อมท่าหน่อยสิเอ๊ะ ฝั่งนี้ก่อน โอเคนะคะง่ายมากมีท่าแค่นี้ พร้อมๆกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนแคทว่านะท่าเนี่ยมันได้อยู่แล้วอยากได้เสียงเฉยๆเพราะแคทโอ้ขอให้แย่ไหวไหมคะ ลองดูสิคะพอแคทโอ้ขอให้แย่หนึ่งสองสามเอ้า โอ้ อย่าเดี๋ยวหยุดเหนื่อยแล้วนะ ฟังนี้ ฮัลโหลถ้าถ้าได้กันหมดแล้วเนาะยะโอเค เสียง แคทโอ้ขอแย่ไหวไหม ห้าวอ่ะไหวแท้โอเค ชอบ ฝั่งนี้เงียบมากเลยอ่ะ เอ๊ะ โอ๊ยหาว่าเราแก่แล้ว เกิดไม่ทันเป็นไปได้ยังไง เราอายุสิบแปดเอง อย่าหัวเราะดิ วันนี้บอกแค่เออก็ขอให้แย่นะหนึ่งสองสามอ้าว โอ๊ย โอ๊ยไม่ลง น่ารักที่สุดพร้อมกันอ้าว อ้าว อ้าว พร้อมแล้วมาเลยค่ะ อย่าเล่นอย่าเล่นนั่นลง เอิญ มา เดินไปเดินมาวอร์มไปหน่อย เตรียมตัวอ้อนแรงกันนะคะ <laughs>